สามปีครึ่งที่ดิฉันประสบความสำเร็จเนี่ย ดิฉันก็มานั่งคิดค่ะว่าในชีวิตจริงคุณเชื่อไหมมีหลายๆคนนะคะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตอะค่ะเพื่อที่จะได้มาซึ่งความสำเร็จแต่กับดิฉันเองเนี่ยมันกลับมาถึงเร็วมากๆโดยใช้เวลาแค่สามปีครึ่ง แล้วก็มีหลายๆคนค่ะที่เขาสงสัย ดิฉันเชื่อมั่นนะคะว่าหลายๆคนที่อยู่ในที่นี้ทุกคนอาจจะมีความสงสัยว่า ตำแหน่ง Presidential Diamond เนี่ยถ้าคุณเป็นมันแล้วคุณจะได้อะไรมั่ง คุณสงสัยไหมคะ เคยสงสัยไหมคะ แล้วเวลาที่คุณเป็น Presidential Diamond นั้นชีวิตคุณจะเป็นยังไง ดิฉันบอกเลยค่ะว่า ดิฉันนะคะ ตอนที่ดิฉันเป็น Presidential Diamond ดิฉันพลิกชีวิตอย่างชนิดหน้ามือเป็นหลังมือ ชีวิตที่มันไม่เหลือเค้าโครงเดิมของผู้หญิงเดินดินธรรมดาธรรมดาที่หนี้สินท่วมท้นเดินอยู่ริมถนนจังหวัดเชียงรายดิฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เดี๋ยวมาดูนะคะว่าหลังจากที่ดิฉันเป็นไดมอนด์แล้วดิฉันได้อะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะ ดิฉันได้สุขภาพค่ะ เป็นไงคะสุขภาพเดี๋ยวให้ดู วี ที อาร์ นี้ก่อนนะเดี๋ยวดิฉันจะเฉลยนะคะว่าคืออะไร นี่คือคุณพ่อของดิฉันเองนะคะ เป็นไงคะ ดาราค่าตัวแพงหมดรีไว้ไปลังหนึ่งค่ะวันนั้น นะคะคุณพ่อดิฉันเนี่ยตอนแรกดิฉันเกริ่นแล้วว่าคุณพ่อไปอยู่อีกบ้านหนึ่งข้อหาหน้าตาดีใช่ไหมคะ แล้วคุณเชื่อไหมคะว่าวันที่คุณพ่อดิฉันเนี่ยป่วยเป็นอัมพาตครึ่งตัวจากโรคหลอดเลือดตีบในสมองอะค่ะคุณพ่ออาบน้ำไม่ได้เดินไม่ได้ลุกไม่ได้กินข้าวไม่ได้ บ้านหลังโน้นที่คุณพ่อไปอยู่ด้วยเขาก็ให้ความกรุณาเอาคุณพ่อมาส่งบ้านค่ะ ดิฉันต้องขอบคุณเขาเป็นอย่างยิ่งที่ไม่เอาคุณพ่อดิฉันไปทิ้งไว้ข้างทางนะคะ เขาก็ให้ความกรุณาคุณพ่อมาส่งเราก็เลยเอาคุณพ่อมาดูแล เชื่อไหมวันแรกที่คุณพ่อมาบ้านเราคุณพ่อทำอะไรไม่ได้ปากเบี้ยวไปข้างนึงเราต้องป้อนข้าวป้อนน้ำแต่ดิฉันโชคดีมากๆถ้าวันนี้ดิฉันไม่อยู่ใน Unicity อ่ะดิฉันไม่รู้ว่าจะช่วยพ่อยังไง ดิฉันเลยเริ่มดูแลคุณพ่อจัดอาหารเสริมให้คุณพ่อกินค่ะ ไบออส life คาร์ดิโอใช่ไหมคะไบโอซีเดลี่โปรดิวจัดประมาณสิบกว่าตัวคุณออนก็ให้ความกรุณาจัดให้ เชื่อไหมคะว่าสามเดือนหลังจากนั้นคุณพ่อดิฉันลุกขึ้นเดินอาบน้ำเองได้อะค่ะ แล้วอีกหนึ่งเดือนหลังจากนั้นคุณพ่อดิฉันเดินไปไหนมาไหนโดยใช้ไม้เท้าได้ทั่วบ้านนะคะ แล้วภาพนี้ก็คือภาพเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วคุณพ่อเดินโดยที่ไม่ต้องมาใช้ไม้เท้าแล้วนะคะ downline ดิฉันไปไปเที่ยวบ้านดิฉันที่เชียงรายเห็นไหมคะ คุณพ่อดิฉันจะมีหน้าที่อยู่หนึ่งเรื่องเดินสายพานโชว์แบบนี้ค่ะ <laughs> เสร็จแล้วพอโชว์เสร็จ แขกกลับบ้านทวงรีไว้ขวดค่าตัวดารานะคะ นะคะ แล้วสิ่งที่มันมหัศจรรย์ที่สุดดิฉันจะบอกให้เลยค่ะดิฉันมีภาพภาพนี้นะคะมันเกิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ดิฉันเห็นเลยฉันร้องไห้ฉันไป ทนไม่ไหวต้องโทรมาบอกคุณออนบอกว่าชีวิตนี้ดิฉันไม่ไม่น่าเชื่อว่าดิฉันได้เห็นภาพคุณพ่อในภาพนี้อีกทีพวกเราดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ไหวค่ะฮอตเกินนะคะฮอต <laughs> เปียกเลยนะคะเปียก ปรบมือให้คุณพ่อดิฉันหน่อยค่ะปรบมือดังๆให้สินค้าที่สุดยอดที่สุดในโลกของบริษัท Unicity หน่อยค่ะ นี่คือสิ่งที่ดิฉันคิดว่าเงินก็ซื้อไม่ได้ค่ะนั่นคือสุขภาพของคนที่ดิฉันรัก ดิฉันอยู่ในธุรกิจอื่นๆดิฉันคงไม่มีปัญญาที่ทำให้คุณพ่อลุกขึ้นมาปั่นจักรยานได้อีกครั้งในชีวิตแน่นอนและตอนนี้คุณพ่อก็มีความสุขมากนี่คือสิ่งที่พวกเราได้พร้อมกับสุขภาพที่ดีของครอบครัวแล้วก็ดีขึ้นทุกๆคนนะคะ สิ่งต่อไปที่ดิฉันได้หลังจากที่ดิฉันเป็น diamond ค่ะ money ค่ะเงินค่ะ เอาหายไปไหนคะ money ค่ะเงิน เงินมันได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูอันนี้เช็คใบแรกดิฉันที่ได้จากการทำธุรกิจ Unicity ดิฉันถ่ายเอกสารเก็บไว้ค่ะ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท ใครเคยได้เช็คใบนี้บ้างคะ โอ้โหดิฉันต้องเก็บไว้เลยเพราะว่าดิฉันปิดฟาสคนแรกเลยนะคะเขียนข้างหลังด้วยว่าพัชชัยเรือนสิทธิ์ค่ะ <laughs> นะคะ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วมาดูเช็คใบล่าสุดสามปีครึ่งผ่านไปใบล่าสุดดิฉันได้เมื่อเดือน มีนาเดือนนี้เองเมื่อวันที่หกมีนาค่ะ สี่ล้านเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ นี่คือผลแห่งความพยายามของดิฉันนะคะสามปีครึ่งที่ผ่านมานี่คือรายได้ของ diamond ถ้าคุณจินตนาการไม่ได้นะคะว่ารายได้หลักล้านที่คุณได้หรือชีวิตที่เป็น diamond เป็นยังไงดิฉันจะให้คุณลองจินตนาการดูว่า ถ้าวันนี้คุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกเดือนนะคะ ถ้าคุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกเดือนโดยคุณไม่ต้องซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่ต้องลุ้นชีวิตคุณจะเป็นยังไงคะ แล้วมันก็จะเพิ่มจากถูกครึ่งใบ เป็นหนึ่งใบสองใบสามใบสุดท้ายคุณจะถูกชุดใหญ่ทุกงวดดีไหมคะ นั่นแหละคือชีวิตดิฉันตอนนี้ถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งทุกเดือนไง นอกจากนี้นะคะรายได้ที่ดิฉันได้เดือนละล้านขึ้นสองล้านสามล้านที่ดิฉันได้ปัจจุบันนี้นะคะมันยังส่งต่อเป็นมรดก ดิฉันเห็นพี่สาวดิฉันนะคะวันๆเชื่อไหมคะเครียดเครียดอะไรคะเครียดเรื่องลูกชายกับลูกสาวลูกชายเครียดเรื่องอะไรคะโตขึ้นเนี่ยมันจะสืบทอดธุรกิจกับรับเหมาก่อสร้างของคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมเนาะเพราะรู้สึกมันเอาดีแต่วิดีโอเกม คุณพี่สาวก็เครียดมากลูกสาวคนเล็กเครียดเลยคะ ต้องไปเรียนหนังสือต้องเรียนพิเศษเด็กเรียนหนังสือกลับจากโรงเรียนมาแทนที่ได้พักผ่อนไปเรียนพิเศษอีกสามที่หลานสาวดิฉันหัวบวมเป็นปลาหมึกแล้วค่ะแขนขาลีบเพราะว่าแม่พาไปเรียนพิเศษแม่กลัวอย่างเดียวลูกจะไม่เป็น genius ค่ะเพราะในอนาคตห้าปีสิบปีข้างหน้าเด็กต้อง genius เท่านั้นถึงจะมีงานทำคุณเชื่อไหมคะ เพราะคนที่มันเพิ่มขึ้นทุกวันอัตราการแข่งขันมันก็มากยิ่งขึ้นพี่สาวดิฉันก็เครียดทุกวันแต่ดิฉันไม่เครียดค่ะเพราะอะไรคะ เพราะว่าดิฉันมีมรดกตรงนี้ให้ลูกแล้วค่ะ ดิฉันไม่ต้องให้ลูกไปเรียนพิเศษ สามสี่ ที่เพราะอะไรคะ เพราะไม่จำเป็นค่ะวันที่ลูกดิฉันเรียนจบมาขอให้เขาเป็นคนดีมีศีลธรรมที่อยู่ในสังคมกับคนอื่นได้ดิฉันก็พอใจแล้วค่ะ แล้วดิฉันก็ไม่ต้องกลัวค่ะว่าลูกดิฉันจะสามารถรักษาธุรกิจของดิฉันได้หรือไม่เพราะอะไรคะ เพราะว่าเครือข่ายที่ดิฉันสร้างไว้ให้เขาเป็นล้านๆคนทั่วโลกเนี่ย วิธีเดียวที่เขาจะทำลายธุรกิจดิฉันได้คือ เขาต้องจัดการในคนเหล่านี้ให้หมดเป็นไปได้ไหมคะ ไม่มีวันเกิดขึ้นได้แน่นอนค่ะนั่นคือธุรกิจที่มันเป็นมรดกส่งต่อได้ดิฉันพายเรือมาถึงฝั่งดิฉันแล้วค่ะ วันนี้คือรายได้ที่มันส่งต่อเป็นมรดกนะคะสิ่งต่อไปที่ดิฉันได้ค่ะ ตึกแถวกับสินทรัพย์นะคะหลังจากเงินแล้วก็เป็นสินทรัพย์ตึก Unicity นะครับของจังหวัดเชียงรายที่แรกตอนแรกดิฉันเช่านะตอนนี้ดิฉันก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะมูลค่าสองล้านสี่